สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Nokku Hooyaw นะคะ วันนี้มาตอบคำถามนะคะ สำหรับบางคนที่ตั้งค่าการบอกขนาดแล้ว พอเปิดมาใหม่อะแล้วมันไม่เป็นการตั้งค่าเหมือนเดิม อันดับแรกให้เรามาลองมาเช็คดูก่อนนะคะ ว่ามันมีวิธีการเช็คอยู่นะ สมมติว่าเส้นบอกขนาดที่เราตั้งค่าแล้วเนาะที่เราวาดเอาไว้ เราลองคลิกดูนะ คลิกที่เส้นบอกขนาดแล้วก็ไปที่ annotation ตรงนี้นะคะ คลิกซ้ายมาหนึ่งที แล้วดูคำสั่งตรงนี้ไอที่เป็น dimension style dimension style ที่เราตั้งค่าไว้ชื่อ ISO 25 ก็คือตัวเนี้ยที่เราใช้คำสั่งอยู่จะเป็น ISO 25 แต่ให้เราสมมติเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราลากอีกค่าสเปคหนึ่งออกมานะ แต่อันเนี้ยไม่ได้ใช้ชื่อ ISO 25 ซึ่งจะเป็น standard ลองคลิกลงมาอย่างเงี้ยมันจะมีชื่อหลายชื่อเนาะ แล้วเราอาจจะใช้ที่ standard อยู่ก็ได้ ทีนี้ไอตัว standard ของเราอะถ้ามันยังไม่ถูกตั้งค่ามันก็จะแบบ เนี่ย มันก็จะเป็นหน้าตาที่ยังคนละแบบอย่างนี้ใช่ไหมคืออันนี้เราตั้งค่าแล้ว ตัวนี้เราถ้าตั้งค่าแล้วมาดูตรงนี้ เออโอเค ISO 25 ตัวนี้เรายังไม่ได้ตั้งค่า แล้วมาคลิกดูนะ มันจะเป็น standard เพราะฉะนั้นแล้วอันดับแรกนะให้เราลองมาเช็คดูก่อนว่า ค่าบอกขนาดของเราอะที่เราใช้ลากอยู่เนี่ย เราใช้คำสั่งอะไรคำสั่งที่เราตั้งค่าอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่า เราไม่ได้ใช้อันที่เราตั้งค่าไว้ เราก็แค่มาคลิกเปลี่ยน แล้วก็มาเปลี่ยนชื่ออย่างนี้ ก็ได้ ค่าบอกขนาดก็จะบอกอันที่เราใช้นะ หรือเราจะไปตั้งค่าใหม่ก็ได้นะ หมายถึงว่า จะไปตั้งค่าที่ standard ใหม่ก็ได้นะ แต่เราเลือกที่ standard แล้วก็ไว้ที่การตั้งค่า แล้วก็เข้าคำสั่ง แล้วก็มาเช็คดูชื่อตรงนี้ด้วยนะคะ เผื่อว่าอยู่คำสั่ง ISO 25 ใช่ไหม ต้องมาเลือกตรงนี้ด้วยนะที่เป็น standard แล้วก็ไปที่ modify ก็ตั้งค่าบอกขนาดตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ตั้งแต่เส้น line symbol and arrows แล้วก็ text แล้วก็พวก fit แล้วก็ primary units แล้วก็โอเคอะไรพวกนี้นะคะ ตามตัวอย่างที่เคยอธิบายไป แต่ง่ายๆเลยคือให้เราลองมาเช็คดูก่อนว่า ตัว dimension ที่เราเลือกอ่านค่าสเปคเนี่ย มันใช้คำสั่งที่เราตั้งค่าเอาไว้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ใช้ ถ้ามันไม่ตรงกับที่เราตั้งค่าไว้ เราก็แค่เปลี่ยน เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็น standard เรายังไม่ถูกตั้งค่า มันก็ไม่เหมือนไม่ได้ล็อกอะเนาะ ประมาณนี้ค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป